สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมขี้เกียจเกมมิ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับด่าน Portal History นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่น ผ่านด่านกันนะครับ ก็วันนี้เขาก็อัปเดตด่านเข้ามาเป็น co-op ระหว่างดราก้อนบอลกับโดคังนะ แล้วก็ดราก้อนบอลฮีโร่นะ ซึ่งก็ นานๆทีจะได้ co-op กันนะนะ ก็ส่งด่านมาให้เล่นในด่านก็ไม่มีอะไรมาก แต่ก็ยากพอตัว ภารกิจก็เก็บเพชรกันได้ อ่ะ โอเค วันนี้เราก็จะมาทำ challenge เหมือนเคยนะ เอ่อ challenge วันนี้น่าจะเป็น เอ่อ no item นะครับผม อ่า เราเอาเป็นผู้นำของเป็นเวจิโต้นะครับ เวจิโต้ ซุปเปอร์เวจิโต้ แล้วก็ในลูกทีมนั้นก็ต้องมีส่วนผสมของ เอ่อ ตัวฮิวเยอะๆ ในทีมนั้นก็ มีพวก เออเบจิโต้นี่ก็ฮิวได้นะ สองตัวกับอีกตัวนึงก็เป็นเบจิโต้เหมือนกัน ซึ่งก็เอามา combo กันก็แบบว่าแทบจะไม่มีวันตายเลยล่ะ แทบจะไม่ต้องเอา item ไปใช้เลยนะ โอเค ตอนนี้เราหาแคทกันดีกว่า นี่ เอ่ม มันต้องกดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเค เพื่อให้แคทมัน ไม่ผสมกัน โอเค นี่ ส่วนผสมแรกก็ เอ่อ ตัว support โอเค เอ่อ เทนชินฮังไปนะ สามารถ support ทีม เอ่อ super class ได้ <coughs> ซึ่งเราก็เป็น super class กันเกือบหมด อืม ส่วนนี่ โกฮังโกเทนก็เป็นตัว damage tank ได้ ทำอะไรได้ทุกอย่างก็เบจิโต้ก็เป็นนี่ไง ตัว heal ของเราอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ แล้วก็ เอ่อ นี่ไง เอ้ยเป็นเบจิโต้ ซูเปอร์เบจิโต้บู แล้วก็ support อีกสองตัว นี่กับ อยู่ไหนวะ เออ โกเทน อยู่ไหน เออ Who are you Where are you โอเค ก็ เราจะ no item กัน ไป เข้าด่านกันเลย อย่าให้ลีลาลีรอจะปึ๊บปึ๊บ ด่านก็ค่อนข้างที่จะยากพอตัวอยู่นะ ถ้าใครทีมไม่พร้อมนี่บอกเลยว่า กระอักเลือดอะแบบว่า ขี้แตกขี้แตน ซึ่งทีมผมตอนนี้ก็ link skill ก็ไม่ค่อย เอ่อ ฟาร์มมาเท่าไหร่ ไม่ค่อยฟาร์มมาดู บางอันก็เจ็ดแปด เจ็ดแปด ก็ค่อยๆฟาร์มมา แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะมาก โอเค เรา พยายามหา turn ที่ให้มันดีๆนะ อืม เอาเทนมาก่อน เอาเทนมาเพื่อให้มันอยู่ใน rotation เพื่อมัน อื้อหือ บอกเลยว่าเทนชินฮังตัวนี้บอกเลยเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ ซึ่งสามารถ lower attack defense ได้ แล้วก็สามารถ stun ได้อีกด้วย แล้วก็ support อีกด้วยเนี่ยดูสิ ตีล้านแปดได้หมายความว่าไงนะ อือโอ้โห แรงจัด เป็นตัวที่ดีมาก ถ้าใครไม่มีนี่บอกเลย ในทีมของคุณนี่จะเป็นทีมที่อ่อน นี่แล้วก็โกฮังโกเทนก็ มันสืบอยู่แล้ว แรงอยู่แล้ว อ่าทำให้ตายมา ดูทางเทนของเราจะเป็นไง โอ้โห สี่หมื่นนี่ขนาด defense ยังแบบต่ำๆนะเนี่ย โอเค แล้วก็เราต้องแยก rotation แล้วเราถูกล็อกไปตรงกลางเลยนะ เออเบจิโต้บูเราโดนล็อก นี่ใส่เขามา ต่อยไป อืม ล้านห้าเบจิโต้ตัวนี้ก็ดีนะ สามารถเบิ้ลได้แล้วก็สะท้อนได้ เป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็ stack ไปเรื่อยๆด้วย หมายถึง stack ใน turn นะนะ ถ้าตีแบบดวงดีๆหน่อย โอเค ใน rotation อย่างนี้ เอ่อ อย่างนี้จะได้ลิงก์เยอะกว่า แต่ว่า อืม เอาเป็น อย่างนี้เปลี่ยนใจดีกว่าไม่เอาละ อือฮะ อืม โอเค ล้านสาม ล้านสามบ้าเลยสามล้านหนึ่งปะโถโอ้สี่ล้านโอ้โห แรงจัด โอ้โห มาเลยครับ จัดมาเลย บอกแล้ว <laughs> ด้วย ด้วยที่เกือบจะดาวลุงแล้วก็มีเทนจินทางมา support อีก ก็เลย damage ก็เลยจะแบบ นิดๆหน่อยๆ แบบสะกิดเลขหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่เข้าเลยบอกเลยเมื่อกี้ โดยที่ชนะสีอีกด้วย แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง บอกเลยทีมนี้แข็งแกร่งมาก ไปจัดก็ได้นะใครมีตัวพร้อม เอาเปลี่ยนโกฮังโกเทน ออกไปก็ได้ เอาเป็นตัวที่สามารถ support หรือก็เป็นตัวแท้งหรือตัว damage ก็ได้นะ ถ้าไม่มีตัวนี้จริงๆ อย่างเช่น เอ่อ อืม ถ้าไม่มีเบจิโต้สีเหลืองตัวนี้ เอาเป็นเบจิโต้ เอ่อ สีแดงตัว ตัว แอล อาร์ ตัว แอล อาร์ ฟรีอะ ถ้าใครทำได้นะ อืม ก็จัดไปล้านหก นอนเนาะ ปิดสกอร์ได้อย่างสวยงาม เลขสวยซะด้วย เก้าแสนเก้าหมื่น โอเค rotation นี้ค่อนข้างที่จะ perfect เอาสองตัวนี้มายืนคู่กันนะ เป็นอะไรที่ดีมาก อืมด้วย support ของเทนชินฮัง ดูซิว่ามันจะรอดจาก turn นี้ได้ไปหรือไม่ โหสี่ล้านสอง <laughs> บ้าบ้าไปแล้วนะครับ ทีมนี้บ้าพลังดูบ้าบอคอแตกสลายขาดกระตาบินสิงกำลังนาปลาล้านหลงคนเจ็ดสีมันนี่เด้งมากเลยนะเนี่ย โอ้นี่ก็สี่ล้านนี่ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเลยนะเนี่ย หืมหืมหืม บอกเลยว่า โหดจัดโอ้ยังตีเบิ้ลมาอีกนะ ด้วยที่ใส่เอ่อ ออฟพิเศษเออ ใส่ขี้มันเต็มทั้งหมดตั้งแบบเบจิโต้ทุกตัวนี่ใส่ขี้มาหมดเลยอะ เน้นการสะท้อนโดยเฉพาะ ตัวนี้ก็ต้องคู่กับเอ่อ โกเทนตัวนี้เพื่อ ลิงก์ที่ดีแล้วก็ damage ที่สุดยอดแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วที่ดีด้วยนะ มาครับ damage ก็ stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะ อืมการันตีตีเบิ้ล ไม่เข้าไม่เข้า สองล้านสอง อืม โอ้โหเก้าทำไม damage มันเหมือนกับตาที่แล้วเลยวะนี่มันอะไรนี่ เออโอเค สองตัวนี้ก็ต้องคู่กันตลอดนะเพราะสามารถลิงก์กันได้ดีมากๆเลย แล้วก็เบจิโต้ stack ถ้าไม่ตายของ โกคูซุปเปอร์ไซย่าสามเซโน่ค่อนข้างจะเท่เลยแหละ อืมไม่สวยแต่เท่ไปก่อน ไปไป ถ้าใครได้ดูตามเอ่อ Dragon Ball Z นะนะก็ฉากนี้ก็ ที่จริงมันควรเป็นซุปเปอร์ไซย่าเอ่อไปปา คิบาสนะนะ แต่ <laughs> อันนี้เป็นร่างต้นแทน โอ้ย อืมเดือดมาก ร้อยองศา มันโหดกันไปไหนพวกนี้อืม support สองตัว ซับ damage ด้วยบอกเลยว่า แรงจัดจัด ลิงก์เต็มสุดยอด เอ่อนี่แล้วก็ นี่ไง ดูกันว่า damage ของโกเทนนี่จะสุดยอดได้ถึงขนาดไหนกันเชียวนะ โอ้ยนี่โกเทนนี่ก็แทงได้ ครบเครื่องครบเครื่อง บอกเลยว่าครบเครื่องในทีมนี้ อืมอุ้ยสี่ล้านสี่นะครับแหมแต่ damage เขายังไม่สุดนะครับตอนนี้ โอ้ยเลือดก็ยังแบบเต็มเต็มอยู่อ้าวเจอมาแล้วครับมาเลย โอ้อุ้ยอุ้ยนี่แรงเหมือนเนี่ยเก้าหมื่นนี่ก็แรงเหมือนเนี่ย อืมเทนจินฮังสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมรกต โอเคตอนนี้เบจิโต้เราสามารถ Active Skill ได้แล้วนะครับ โยนมาเร็ว คาคารัตโต อืม เอาพุงชนกัน ซุปเปอร์เบจิโต้ เฮ้ยตอนนี้เราก็สามารถเห็น เอ่อ ท่าไม้ตายของศัตรูได้แล้วนะ นี่ โอ้โดคังหมดด้วย บอกเลยว่าไม่เหลือ เออ ล้านหก ถีบเข้ากล้อง ทำไมมันไปโดนศัตรูได้วะ กด อึ๊บอึ๊บ ว้าว ว้าว ไม่เป็นไรครับ ตายอยู่ดี ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว อืม อื้อหือ บึมบะบึมบาม แปดล้านสอง บ้าไปแล้ว บ้าอะไรไปเนี่ย รุนแรงอย่างเลย อืม เออ ดูดูดู เป็นชนะธาตุแล้วก็มี เอ่อ ถ้าไม่ตายอยู่ข้างหน้านะ ดักหน้าเราเอาไว้ แหม คิดว่าเราไม่เห็นละสิ อ๋อ บิ๊กแบงคามิฮามิห้า อื้อ อื้อหือ สามล้านแปดนะครับ ไม่มี support สอง อุ้ย แรง แรงไงก็แรงอ่ะตัวเนี้ย คือถ้าใครไม่มีก็ไปหามาซะ เออ ใช้ได้เกือบทุกทีม อยู่ได้ทุกแพท เออ ใช้ยัน แพทนู้น ยันแพทนี้ มันเก่งเกินไปไหนเนี่ย ไอ้เบจิโต้นี่ก็เก่งเหมือนกัน ยัง ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย นี่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ก็ใส่ออฟมาพอตัวเลยแหละ ส่วนเราจะใส่เป็นออฟคีนะ อ่า แล้วก็ไม่ติดคีให้เลย เจ๋ง โอเค ถ้า ถ้าจะให้ดีกว่านี้เราควรแปลงร่างเบจิโต้ตัวนี้ให้ได้ เพราะว่าจะได้ลิงก์กันอย่างสมบูรณ์แบบ เบจิโต้สีม่วง เบจิโต้สามปีนะ อืม บอกเลยว่าชนะธาตุก็ไม่สนล้านเจ็ด critical นะครับ นี่แหละเหตุผลทำไมที่ต้องใส่ critical นี่ดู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 ไว้ดูไว้ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ เห็นไหม ถ้าเราไม่ติดคีย์แล้วก็ มันจะไม่เข้าไงล่ะ นี่ไง ตายเลย โดยที่ยิงไม่ได้ยิงท่าไม่ตายเลยสักครั้งอะนะ บอกเลยว่าทีมนี้โหดมาก อุ้ย ถ้าไม่ตายดักตรงกลางฮะ เอาโกเฮน เอ่อ โกฮังโกเทนมารับแล้วกัน อืม อืม โอเค ดูสแต็กสามารถแทงได้อยู่ ก็แทงได้เกือบทุกตัว คือมันทั้งถึก ทั้งตีแรง ซับผง support เวอร์ ทีมนี้เวอร์ โอ้โห ห้าล้านสี่ นี่ไม่ได้มี support อยู่ใน rotation นะเนี่ย โอ้โห ไปละสามล้าน damage ระเบิดระเบ้อ เอ้า หลบได้ด้วยเหรอเนี่ย เอาอีกแล้ว Big Bang Impact อะไรวะเนี่ย หูแสนแปดแรงแรง อุ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราก็ยังเหลือยาอยู่สองขวด ยาที่สามารถกดใช้ตอนไหนก็ได้ อืม โอเค อืม จะเอาเบจิโต้ตัวนี้มายืนเลยไหม ก็น่าจะดีนะ ถ้าเบจิโต้กับเบจิโต้มายืนข้างกันก็ลิงก์ก็จะสุดยอดหน่อยๆ โอเค อืม ขี้อีกแล้ว สังเกตขี้ยังไง เออ เวลา เวลาโจมตีมันจะแบบมีแสงวูบวาบสีเหลืองๆอ่ะ เออ นั่นแหละ มันจะขี้ แต่ถ้าไม่มีตอนสะท้อนเนี่ย มันจะ มันจะไม่ขี้นะ ถ้ามีมีแสงวูบวาบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขี้ อันนี้ขี้เห็นไหม มันจะมีแสงวูบวาบ มาอีกแล้วครับ Big Bang Impact อืม แต่ตอนใช้ท่าไม้ตายนี่ไม่รู้ว่ามันจะขี้ตอนไหนนะ มัน มันไม่มีแสงวูบวาบอะ โอ้โห นี่ก็โหดเหลือเกิน เห็นเขาเป็นสีแดงหน่อยก็ไม่ได้ อื้อหือ จะเอาให้ตายเลยหรือไงเนี่ย เก่งเกิน นี่แต่เราก็จะตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกไม่ดีแล้วฮะ มันก็เก่งกันนะเนี่ย challenge ครั้งนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้ <laughs> โอเค เอ่อ อุ้ย มันก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย อืม ต้องเอาเทนชินฮังมารับแล้วฮะ เพราะมันชนะธาตุแล้วก็ตอนนี้เลือดเราก็ค่อนข้างที่จะต่ำด้วย อืม เอาให้เทนฮัง ทางเทนใช้ห้าไม่ตายให้ได้ โอเค เราต้องหวังพึ่งเทนจินฮังแล้วนะครับ โอ้ เทนฮัง ทางเทน เทนจินฮังอะไร ทาง โอ้ ชื่องงไปหมด โอเค โอ้โห ห้าล้านสาม ตีเวอร์มาก บอกเลย นี่แค่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ปลดล็อกเส้นทางสักเส้น นี่มันเก่งเกินมนุษย์มนาไปละ ล้านหก โอเค อืม ดูเหมือนว่ามันจะกันลด lower attack defense นะ โอ้โหแสนหนึ่งอุ้ยเจ็บ เจ็บ บอกเลยว่าเจ็บมาก ต้อง active ไม่งั้นไม่ไหว จะตาย โอเค อืม เอาพุงชนกันเหมือนเดิม โอ้ซูเปอร์เบจิโต ก็ ให้เบจิโต้สะท้อนดีกว่าไหม เออ น่าจะดีกว่า เพราะมันน่าจะชนะทาง แล้วก็ให้เพื่อนเรามาลิงก์ดีกว่า ให้เพื่อนเราอยู่ใน rotation น่าจะเก่งกว่านะ อืม บอกเลยว่าไม่เหลือ บอกเลยคืนนี้ไม่เหลือ ห้า แสนเก้า นี่ นี่ต้องใช้ท่าไม่ตายก่อนนะ ถึงจะแรงกว่านี้ อืม หกแสนแรงขึ้นเรื่อยๆ ต้องใช้ท่าไม่ตาย อื้อ ล้านเจ็ดไปแล้วครับ จังหวะนี้ ถ้าไม่ตายอีกไหม โอ้ ตีธรรมดาอย่างเดียว โอ้โห ไม่ทำไม่ตายก็ แทงได้แล้วก็สะท้อนแรงกว่าเดิม อืม ห้าล้าน สุดยอดมาก เก่งกันเกิน พวกมึงเก่งเกินไปละ เป็นทีมที่โกงมากเลยครับตอนนี้ Battle of Wit กับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาจินบูซาก้านะ อ้าว โอเค โอเค ตัดตัด ไม่เห็น ไม่เห็น อืม เบจิโต้ซอส หูย ปิดสกอร์ภายใน turn เดียว โอเค นี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้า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 ที่ดูมานะนะ เออ ดูเหมือนเราจะโดนล็อกด้วยตรงกลางซะด้วย เอามันโดนล็อกทั้งสองฝั่งเลยนี่หว่า ไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้เลย ร้ายกาจร้ายกาจมาก ต้องเอาเทนกับฮังออกไปจาก rotation แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมันล็อกได้ถูกตัวมาก มันล็อกเอ่อตัวที่ชนะธาตุ ฮังมาเลย ไม่เจ็บไม่คันนะครับผม บอกเลยว่า ตีครั้งนี้เจ็บแน่นอนนะ ไปเลย อืม สองล้านสองครับ หมดไปหนึ่งหลอด เกือบสองหลอด โอเค สองหลอดแล้ว ตีเบิ้ลในทีหนึ่ง มี critical บอกเลยว่าล็อกผิดตัวมาก โอเค อือหือ โกหังโกเทนก็ค่อนข้างที่จะ หงอย <laughs> หงอยไหมเนี่ย หก สี่ล้านหกเนี่ย ฮะ ไปเลย อื้อหือ ก้อนเบิ่มเริ่มเลย พลังขึ้นเตา ยิงทะลุโลกไปเลย มันยิงทั้งทวีปเลยนะน่ะ ถ้าเป็นความจริงอ่ะ นี่มันออกทั้งทวีปเลยนะ พลังมัน มันเวอร์กันไปไหมเนี่ย อืม ก็ support มาอย่างนี้กับ เอ่อ ตีเยอะอย่างนี้ ก็ต้องเจอแบบหนักๆ หน่วงๆ สะท้อนกันรัวๆ โอ้โห เออ critical หน่อย อย่างนั้น ตีเบิ้ลเข้าไป โอ้โห คึกจัด บอกเลยว่าคึกมาก มีตัว support แล้วคึกนะเราเนี่ยฮะ อืม โดน อืม จังหวะนี้ก็ สะบัด สะบัดมือไป สะบัดน้ำออกจากมือ เออ อืม อัดซะเต็มที่เลยนะ บอกทำอะไรผิด แค่ฟิวชั่นมาเอง อ้า อืม ฟ้าผ่าลงหัว อุ้ย แรงนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย แต่ก็ตายแล้วล่ะครับ อืม โดนหยะทีเดียวตาย อืม เรียบร้อย ก็ challenge ครั้งนี้ก็สามารถผ่านมาได้นะ ก็เกือบตายเลยทีเดียวเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไร แล้วก็ยังมี เอ่อ เบจิโต้สามปีอีกตัวหนึ่งอะนะ สามารถฮิวเต็มได้เลย ก็ภารกิจก็น่าจะผ่านหมดแล้วมั้ง อืม เอาเลย แอดเพื่อนมาเลย ดาวลุงอย่างนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ เอ่อ คลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย ซึ่งก็ผมขอเป็นคลิปแรกเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย